สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพบอกกล่าวข่าวลุงจงนะครับ นี่วันนี้ ลุงจงจะพาท่านผู้ชมมา เอาสมุนไพรนะครับ เอาสมุนไพรเพื่อไปทำยา นะครับบำรุงกำลัง <laughs> บำรุงกำลังท่านชายนะครับ นี่ครับ เขาเรียกอะไรครับเถาประสงค์นะครับนี่คือเถาประสงค์นะครับ นี่ ลักษณะใบนะครับ ใต้ใบก็จะมีขนนะครับ ขนนิดหน่อยนะครับ ยางมันเยอะเลยนะครับสีขาวๆนะครับ เถาประสงค์ นี่เครือใหญ่มากนะครับดูนะ นี่ นี่ครับ เป็นยาอายุวัฒนะนะครับ เอารากมันไปต้มนะครับยางนี่ก็ใช้ได้นะครับเอาไป ฆ่าพวกหูด นะครับเอาไปแต้มแต้มเดี๋ยวหูดก็หลุดนะครับ นี่ก็เป็นยาชนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวลุงจงจะขุดเอา ขุดเอารากมันก่อนนะครับ โอ้โหนี่ครับ ดู นี่ โอ้ เงาใหญ่อย่างนี้น่าจะมี โอ้โหหัวใหญ่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลุงจงขุดก่อนนะครับ จะมาหาสมุนไพรอีกตัวหนึ่งนะครับ ไปต้มรวมกันนะครับจะได้คูณสองนะครับคูณสอง เจอแล้วครับ นี่ครับ นี่พญารากหอมนะครับ มันต้นเล็กนิดเดียว นะครับ ดูอีกหาดูอีกนี่ครับอีกต้นหนึ่ง นี่ครับ นี่ครับพญารากหอมนะครับ เดี๋ยวลุงจงจะขุดเอารากมันนะครับ ไปต้มด้วยกันนะครับ นี่ <coughs> นี่นะครับ ต้นมันเล็กนิดนึง แต่มันน่าจะมีหัวอยู่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลุงจงขุดก่อนนะครับ จงขุดก่อน โทษที ไม่ได้เอาไม้ ตั้งกล้องมานะครับ ขุดได้แค่นี้ครับท่านผู้ชมครับพญารากหอมนะครับอันนี้คือตำยานตัวเมีย นะครับ ปกติเขาให้ใส่ อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะครับแต่ว่าวันนี้พญารากหอมหายากมาก นะครับลุงจงก็จะใส่ แค่นี้นะครับ ยังหอมอยู่นะครับ หอมมากเลย นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปต้มกันนะครับ ก็ทำมัดให้เป็นเป็นกำแบบนี้นะครับใส่หม้อลงไปเลยนะครับ โอ้โหเกือบจะใส่ไม่ได้เลย นะครับใส่หม้อลงไป เติมน้ำพอท่วมนะครับน้ำพอท่วม เติมน้ำพอท่วมยานะครับ แล้วก็เอาไปต้มนะครับ ต้ม ครับ นี่ พอเราสังเกตดูน้ำก็อาจจะเปลี่ยนสีแล้วก็ ก็ถือว่าน้ำยาออกมาแล้วเราก็ ใช้ได้แล้วครับ ปิดไฟ นะครับ แล้วก็รอให้มันอุ่นๆค่อยดื่มนะครับ การดื่มก็ดื่มวันละครั้งนะครับ วันละแก้วครับ เช้าก็ได้หรือว่าเย็นก่อนนอนก็ได้นะครับ ดื่มไปเรื่อยๆนะครับจนเรารู้ว่า ร่างกายเราเปลี่ยนแปลงเราก็ กำลังไม่ตกแล้วเราก็ค่อยหยุดก็ได้ครับหรือว่านานๆกิน นะครับ อืมโอเคนะครับนี่คือ สมุนไพร สู้เมียนะครับสมุนไพรบำรุงกำลัง คูณสองนะครับนี่คือสูตรคูณสองนะครับ กำยานตัวเมียหรือ พญาลากหอม บวกกับเถาประสงค์นะครับ เป็นยาหอมทั้งคู่นะครับ มี สรรพคุณเยอะนะครับแต่ว่าวันนี้ลุงจงเน้นๆอย่างเดียวก็คือ เพิ่มสมรรถภาพนะครับสำหรับท่านชาย วัย อายุห้าสิบขึ้นเหมือนลุงจงนะครับ ก็ใครอยากมีกำลังวังชาใครอยากเป็นหนุ่มอีกครั้งหนึ่งก็อย่าลืมหามา ต้มกินดูนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ลุงจงก็จะขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะไป กินดูนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ อย่าลืมติดตามลุงจงด้วยกันแล้วกันนะครับสวัสดีครับ